ทวีปที่เหลืออีก3ทวีป คืออยู่ฝั่งตรงข้ามศูนย์กลางของ กาแล็กซี่เราจึงมองไม่เห็น ถ้ามีคนเอาข้อมูลนี้ไปบอกนาซา คงจะค้นพบทวีปทั้ง3ง่ายขึ้นครับ ไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ อีก3ทวีปก็อยู่บนโลกเราเนี่ยแหละนะไม่ได้อยู่จักรวาลอื่นนะไม่ได้อยู่กาแล็กซี่อื่นนะอยู่บนโลกเราเนี่ยแหละนะมันเป็นมิติทับซ้อนกันนะครับ ไม่ได้อยู่ที่อื่นนะ <laughs> ก็เป็นมนุษย์เหมือนเรานั่นแหละแต่อยู่อีก3ทวีปนะครับ เราอยู่ชมพูทวีปนะดาวอื่นก็เหมือนกันนะดาวอื่นก็มี4ทวีปนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าในความหมายของพระไตรปิฎกที่ตีความทำไมถึงตีความทั้งจักรวาลเลย จักรวาลกว้างใหญ่ไพศาลมากเลยอะแล้วแบบ เราจะ เป็นแค่โลกโลกเดียวเหรอที่มีแต่พระเจ้านะมันก็เกินไปนะ <laughs> เราสำคัญตัวเองขนาดนั้นเลยเหรอเงี้ยนะ ก็ไม่รู้เขาแปลความยังไงนะ ก็เท่าที่ผม ดูนะมันอาจจะเฉพาะกาแล็กซี่ของเราก็ได้เงี้ยนะข้ามกาแล็กซี่ไปก็ไม่มีใครรู้ใช่ไหมสมัยก่อนยังไม่มีกล้องส่องทางไกลเลย <laughs> จะไปรู้จักกาแล็กซี่อื่นได้ยังไงใช่ไหม ถ้าคนไม่สำเร็จฌานนะไม่รู้หรอกนะไม่รู้หรอก ก็อยู่ในโลกเราเนี่ยแหละนะแต่มันอยู่มิติไหนเราไม่รู้นะ แล้วผมก็จำไม่ได้ว่ามันแบ่งยังไงนะมันแบ่งอะไรยังไงก็ไม่รู้ ได้ยินมามี หน่วยสิบร้อยพันหมื่น มีหมื่นจักรวาลครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เขาบอก ไม่ใช่เขาดิผมไปได้ยินมาจากไหนไม่รู้ <laughs> เขาบอกว่ามิติของเรานะเฉพาะมิติของเรานะ ไม่เกี่ยวกับมิติอื่นนะมิติของเรานะที่แบบเราสามารถเดินทางไป ข้ามกาแล็กซี่ได้เงี้ยเฉพาะมิติเรานะ ก็เห็นบอกว่ามีประมาณ 200,000 ดวงนะ ที่เหมือนกับโลกนะ มีดาวอยู่ 200,000 ดวงประมาณนี้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาข้อมูลมาจากไหนจำไม่ได้ละ เยอะมาก <laughs> ไม่ใช่สำคัญตัวเองว่าเราเป็นชมพูทวีปที่อื่นไม่มีสิทธิ์บรรลุธรรมอย่างเงี้ยไม่ไปได้เหรอ ตั้งเกือบ 200,000 ดวงนะดาวอ่ะ แต่จำได้ว่า 10,000 ดาวที่บอกมาเนี่ยเฉพาะ นาซาค้นพบมั้งถ้าจำไม่ผิดนะที่เฉพาะนาซาค้นพบนะมีหมื่นกว่าดวงนะ แต่ที่รู้มาเนี่ยมีเกือบ 200,000 นะ จำไม่ได้ว่าเอามาจากไหนนะลืมไปแล้วนะลืมไปละ มนุษย์มี4ทวีปแต่ใช้สังขาร วัฏฏะเดียวกันใช่ไหมคะ สังขารวัฏฏะเดียวกัน งง <laughs> ไม่นะก็ของใครของมันนะของใครของมันนะ ผมพูดถูกไหม ใช้สังสารวัฏ เดียวกันอ๋อ เออ คือมันก็เหมือนกันนะมันก็คล้ายๆกันนะมันก็คล้ายๆกันนะ อย่างมิติที่อยู่ทับซ้อนเรามันก็คล้ายๆกันนะ แผ่นดินมันเหมือนกันนะแต่ความอุดมสมบูรณ์มันไม่เหมือนกันนะ ก็ต่างกันแค่นี้แหละนะบางทีตรงนี้เราเป็นป่าตรงนั้นเขาเป็นเมืองอะไรประมาณเนี่ยมันก็แต่ใช้แผ่นดินเหมือนกันแผ่นดินเดียวกันแต่ภูมิอากาศไม่เหมือนกันนะภูมิอากาศไม่เหมือนกัน ประมาณนี้แหละ <laughs> ก็โลกทิพย์ก็ใช้อันเดียวกับเรานะครับโลกทิพย์ก็อิงโลกสมมุติเป็นแบบอย่างนะเป็นตัวตั้งนะใน การสร้างเมืองเหมือนกันนะ ถ้ายิ่งอธิบายนี้จะยิ่งจินตนาการกันเยอะ <laughs> จินตนาการไปก็ไม่ตรงนะก็เล่าไว้สนุกสนุกเฉยๆนะอย่าไปซีเรียสมากนะ อย่าไปแบบคิดว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะให้เล่าให้ฟังเฉยๆนะ เผื่อท่านปฏิบัติถึงฌานสี่แล้วไปดูเงี้ย <laughs> โอเคนะจะได้รู้ว่าเป็นยังไงเงี้ย อันนี้เล่าให้ฟังแบบ สนุกสนุกนะไว้เป็นกำลังใจในการปฏิบัติเฉยๆนะครับ 6:52